สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง basic เออ แต่ผมไม่เคยพูด basic มากๆ พอดีคดีล่าสุดมันมาเป็นเรื่องจัดการมรดก พี่น้องหกคน จัดการมรดกกันไม่ลงตัว คุยกันไม่จบ ไม่รู้จะแบ่งยังไง ก็เนี่ยเรียกมาคุยเรียกมาประชุมกันแปดรอบสิบรอบก็ไม่จบ ในเมื่อมันไม่ลงตัว เราก็ต้องใช้กฎหมายบังคับ ทำยังไง ตามมาฟัง เคสนี้เป็นมรดกที่ดินของคุณตา ที่ดินผืนหนึ่ง พี่น้องหกคน ยายเสียชีวิตแล้ว ผู้รับมรดกมีทายาทหกคนนี้ก็คือพี่น้องหกคนนี้ เฮ้ย ไม่ยุ่งยากนี่ หารหก จบ จบไหม แยกย้ายนะ ปิดคดี ไป ไม่ใช่ ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น มัน มันไม่เหมือนสูตรคณิตศาสตร์ ที่ดินผืนหนึ่ง จะหารหก มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ใครก็อยากได้ที่ทำเลดีกว่า ที่ติดถนน คนหนึ่งอยากขาย โห เรื่องยากเรื่องแยะ เอาล่ะ ทำยังไงดี ตามที่ผมบอก หลักการง่ายที่สุดก็คือ หารหก มีทายาทหกคนก็แบ่งหกกันสิ ที่ดินสมมุติเป็นสี่เหลี่ยม เราก็หั่นซะสิ ส่วนใหญ่ที่เคลียร์กันโดยแบ่งที่ดินได้ เขาจะหั่นกันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เพราะอะไรทุกคนได้หน้าติดถนน หน้าที่ดินติดตัวถนน เพราะว่าติดถนนเนี่ยมันเป็นที่ที่ใครก็ต้องการ ที่ติดความเจริญออกสู่ถนนได้ มันก็จะแบ่งกันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว หั่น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 คิดภาพทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วหั่นเส้นเป็นเส้นๆ เคย เคยดูเชฟญี่ปุ่น เชฟจีนเงี้ย ทำเส้นอะนะ เขาจะหั่นเส้นเองเลยนะ ทำเส้นสดหั่นเส้นเอง แต่พอหั่นกันเยอะเข้า มัน มันก็จะกลายเป็นเส้นบะหมี่ เส้น เส้นหมี่ ไอ้เส้นบะหมี่เส้นหมี่เนี่ยมันเอาไปทำมาหากินไม่ได้ มันจะไปสร้างบ้านยังไง ที่ที่มีหน้า ยี่สิบเมตร อ่ะสมมุติหารหก หกไม่ลงตัวเอายากยากไปห้าคนแล้วกันห้าเหลือหน้าคนละสี่เมตร จะสร้างบ้านมันก็คงจะได้เป็นห้องแถวเบียดเบียดต่อต่อต่อกัน วิธีนี้จึงเหมาะ เฉพาะเคสที่มันหั่นกันไม่เยอะหารกันไม่เยอะ แล้วก็ให้ หน้าที่ติดถนนกันทุกคน เคสที่สอง ขายแบ่งกัน ง่ายที่สุดดีที่สุดขายแบ่งกัน เอาประชุมกัน วางตุ๊บ เอ้ยที่ดินผืนนี้ ราคาประเมินหกแสน ตกลงขายไหม ถ้าขายว่าซื้อ เอาไปคนละแสนจบ จบไหม ไม่จบใครให้เยอะกว่า ใครหาคนซื้อมาได้ราคาดีกว่า ให้เวลาไปไม่เกินสามเดือนว่าไป ถ้าหาคนมาซื้อได้หรือคนไหนจะซื้อราคาดีกว่าให้มาเสนอยื่นซองประมูลกันเลย แฟร์ไหม แฟร์นะอย่างนี้ แต่อย่างว่าด้วยความเป็นคนด้วยความเป็นมนุษย์ คุยกันมันมันไม่จบง่ายๆสุดท้าย ทนายก็เข้าไปเกี่ยวจนได้ ทำยังไงได้มันก็ ความขัดแย้งในเมื่อตกลงกันไม่ได้ ก็ต้องให้ ความยุติธรรมเป็นตัวตัดสิน ยุติธรรมแค่ไหนก็ตามมาดูแล้วกัน ผมเสนอให้ คุณแม่ ขอโทษนะคนคนเอาเรื่องนี้มาเป็นเป็นรุ่นลูกแล้ว รุ่นรุ่นหลาน แต่ว่าเขามีคุณแม่เนี่ยเป็นหนึ่งในหกพี่น้องนี้ ให้พี่ใหญ่คุณพี่สาวพี่ใหญ่ เป็นตัวตั้งตัวตีเลย จัดการมรดกซะ คนจัดการมรดกมีสิทธิ์จะโอน ที่ดินผืนนี้หรือจะแบ่งที่ดินผืนนี้ยังไงก็ได้ เซ็นชื่อได้แทนเจ้าของมรดกเลย แต่ว่าก็ต้องแบ่งตามกฎหมายนะเดี๋ยวผมจะมีเรื่องอีกเรื่องมาพูดกัน ว่าถ้าแบ่งไม่สำเร็จแบ่งไม่ดีจะเป็นยังไง ให้ตั้งผู้จัดการมรดกขึ้นมา ต้องเล่าย้อนนิดนึงผู้จัดการมรดกคือคนที่สามารถจัดการทรัพย์สินของผู้ตายได้ทั้งหมด โดยจัดการตามกฎหมายเท่านั้น อย่างเนี้ย มีหกคนเขาก็ต้องไปหารหก แบ่ง ให้ได้ตามกฎหมายถ้าไม่แบ่งเดี๋ยวจะมีคดีตามมา เพราะฉะนั้นผมเสนอให้ คุณพี่ใหญ่ ไปเป็นผู้จัดการมรดก การจะเป็นผู้จัดการมรดก หลักฐานที่ยากและสำคัญที่สุด คือหนังสือยินยอมจากทายาททุกคน ยินดีให้คนนี้เป็นผู้จัดการมรดก และอย่างที่บอกว่าในเมื่อยังจัดการตกลงจะหารกันไม่ได้เลย จะทำยังไง แล้วเขาจะยอมเซ็นเหรอ ตลกไม่เซ็นหรอก แต่ทนายมีวิธี ทนายก็จะบอกว่าติดต่อไม่ได้ แต่ว่าที่อยู่เขาเนี่ย ตามทะเบียนราษฎร์ตามบัตรประชาชนที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเนี่ย ที่ทนายสืบมาให้ได้ อยู่ตามนี้ก็ให้ศาลส่งหมายไป วันศาลนัด เขาก็จะมาคัดค้านได้ เป็นสิทธิ์ของเขา เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าไม่มา คุณก็เสียสิทธิ์ตรงนั้น เสียสิทธิ์จะคัดค้านการจัดการมรดกของเรา เพราะฉะนั้น ถ้ามีหกคน คนไหนยินดีให้เราเป็นคนจัดการ มาลงชื่อซะ ไอ้คนไหนมันเคลียร์ไม่ลงตัว ปล่อยมันไป ลุยยื่นเลย ถ้ามาคัดค้าน ก็มาตกลงกันบนชั้นศาล ถ้าไม่มาคัดค้าน จบคดีนะครับ คุณเสียสิทธิ์การคัดค้านนั้นแล้ว พอเป็นผู้จัดการมรดกแล้ว คุณแม่เนี่ย จะหั่นก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะไปขายท่าไหน ก็ตามสะดวกเลย ง่ายนิดเดียว แต่ว่าจะหั่นหรือจะขาย ก็ต้องแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกันนะครับ จบคดี จัดการมรดกบ้านทรายทองที่ผืนเดียวเส้นก๋วยเตี๋ยวหกเส้น เอ้ยใช้ได้เว้ยมุกนี้ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ